คือย้ายเข้าไปคนหนึ่งเนี่ยอีกสองเดือนเกษียณก็ย้ายเข้าไปนะเขาก็คงอยากจะตะโกนถามมาแต่คงไม่กล้านะข้าราชการตะโกนถามว่าผมผิดอะไรครับท่านรัฐมนตรี ผมผิดอะไรถึงย้ายจากอธิบดีไปเป็นผู้ตรวจ ถามว่าย้ายได้ไหมย้ายได้แต่มันต้องมีเหตุมีผลพอสมควรใช่ไหมล่ะนะอันนี้หนึ่งนะครับสองก็คือเมื่อวานนี้นะออกนิ้วออกโขนเรื่องงบท้องถิ่น นะว่าโอ้รัฐมนตรีคนเก่าเนี่ยไปเซ็นอะไรยังไงงบมันไปกระจุกตัวเฉพาะบางพื้นที่โดยเฉพาะอีสานใต้พื้นที่ที่พรรคภูมิใจไทยดูแลอยู่อะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็แต่ตอนหลังพอภูมิใจไทยออกมาโต้นะว่าก็ก็พวกคุณเป็นคนอนุมัติคุณจะมาโวยวายอะไรหมายถึงว่าการ เขาขอเขาก็มีสิทธิ์ขอส่วนคนอนุมัติก็มีคณะอนุกรรมการอะไรต่างๆนะจะให้เท่าไหร่หรือไม่ให้ยังไงก็ว่ากันไปจนกระทั่งว่าช่วงบ่ายแก่ๆนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็เลยออกมาอธิบายว่านะงบประมาณต่างๆเหล่านั้นเนี่ยยังไม่ได้อนุมัติอะไรออกไปนะครับเป็นแต่เป็นการขอเข้ามาในระบบ